สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะพบกันเป็นประจำเลยอังคารพุธพฤหัสเวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกานะคะวันนี้หากท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หก ค่ะวันนี้เราอยู่กับอาจารย์วีรศักดิ์อนุสนธิวงศ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ให้คำปรึกษาธุรกิจกฎหมายของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเปิดครับ
ค่ะ นะคะวันนี้ประเด็นที่เราพูดคุยกันเป็นเรื่องของปัญหาสัตว์เลี้ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นหมาหรือว่าเป็นสุนัขหมาสุนัขนี่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สุนัขหรือว่าเป็นแมวด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามีประเด็นเกิดขึ้นในสังคมโซเชียลมีเดียนะคะอาจารย์ที่เกิดเหตุอันหนึ่งคือมีชาวเยอรมันค่ะ
ครับ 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 ครับ
ไปแทงสุนัขเสียชีวิตแทงถึงสิบสี่
ครับบนป่วยครับ
สิบสี่ สิบเจ็ด
สิบ
ครั้ง
สิบเจ็ดครั้ง
นะคะจนทำให้สุนัขเนี่ยเสียชีวิตซึ่งสุนัขเจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อน้องชื่อคิวคิว
ครับ ครับ
เป็นสุนัขพันธุ์ Golden Retriever นะคะแล้วก็หลายคนในโซเชียลมีเดียเองก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมฝรั่งคนนี้เนี่ยไปแทงสุนัขจนเสียชีวิตแต่ปรากฏว่าถูกค่าปรับแค่
ครับ ครับ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นไม่ได้คุ้มครองกฎหมายไม่ได้คุ้มครองชีวิตของน้องหมาตัวนี้หรอในเมื่อเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าอาจน่าจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนคำว่าปรับ
อืม
หนึ่งพัน ผมไม่เข้าไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
ทางตำรวจเขาปรับ ในข้อหาอะไร
อืม
แต่ถ้าในกรณีจากข่าวเนี่ยถ้าได้มีการ แจ้งความในข้อหา ทำให้เสียทรัพย์
ค่ะ
นะครับ มีโทษทางอาญาไม่ไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายเกี่ยวกับคุ้มครองสัตว์หรอกครับเฉพาะกฎหมายในเรื่องของทำให้เสียทรัพย์เนี่ยการที่เขาไปทำร้ายเพราะสุนัขเนี่ยก็ถือเป็นทรัพย์สิน
อืมอืม
ของเจ้าของ
ใช่ที่เราเคยพูดอยู่บ่อยครั้งนะคะ
นะครับครับก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเจ้าของ
อืม
ถ้าสุนัขไปก่อปัญหาแล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนหรือไปกัดคนอื่นเจ้าของก็ต้องรับผิดชอบ
อืมอืมค่ะ
แต่ถ้าว่าไม่ได้ไปก่อถึงขนาดนั้นนะครับการที่คุณจะไปทำร้ายสัตว์หรือทำลายได้ได้คุณต้องทำหนึ่งสมควรแก่เหตุอย่างที่ผมเคยพูดว่าการที่เราจะไปทำร้ายอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันต้องสมควรแก่เหตุอย่างเช่นสุนัขก็มากัดเรา
อืมอืม ค่ะ
ถ้าทำให้เราเป็นอันตรายเราก็สามารถตีสุนัขได้ แต่ไม่ใช่ฆ่าสุนัขได้นะ
อืม แต่ฝรั่งคนนี้เขาก็บอกว่าสุนัขเนี่ยพันธุ์นี้เจ้าคิวคิวเนี่ยมากัดเขา
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยโมโหใช้มีดเนี่ยแทงสุนัขตัวนี้เสียชีวิตนะคะ
ครับเดี๋ยวผมจะเทียบเคียงอย่างนี้ฮะอย่างเช่นว่าเรา
อืมอืม
เอ่อเดินเดินมาแล้วมีคนมาทำร้ายเราเขาเอาไม้มาตีเราแต่เราชักปืนยิงเนี่ยมันเกิดสมควรแก่เหตุ
อื
ถูกไหมฮะแต่เขาเอาไม้มาตีเราเราป้องกันตัวเอาไม้ตีเขาก่อนตีเขาคืน
มค่ะ อ่าตีกลับ
อันนี้ก็เป็นการป้องกันสิทธิสมควรแก่เหตุ
อ๋อค่ะ
นะต้องต้องเรียนอย่างนี้
อืมอืม
เช่นเดียวกันอย่างในกรณีนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่ง
อืม
ผู้ถูกกล่าวหาและผู้กล่าวหา
ค่ะ อืม
นะครับในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าสุนัขกัดจริง
อืม
นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ากัดได้หรือไม่นะเพราะว่า
ค่ะ
สุนัขพันธุ์นี้เนี่ย
ค่อนข้างเป็นมิตรอืม
เท่าที่ผมรู้เนี่ย บางครั้งพาขโมยเข้าบ้านด้วยซ้ำเพราะเจอคนปุ๊บก็จะสั่นหากิ๊กเข้าหาตลอด
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วสุนัขนี้ได้มีการฝึกด้วยโอกาสที่จะกัดอาจจะมีไหมอาจจะมีก็เป็นไปได้แต่ถ้าทำร้ายร่างกายคือเพื่อได้กัดฝรั่งคนนี้เนี่ยนะฮะสุดท้ายก็ต้องพิสูจน์กันด้วยบาดแผล
อืม ค่ะ อืม ว่ากัดขนาดไหน เพราะว่าเขาไม่ใช่พันธุ์นักล่าไง
ถูกครับ
ถ้าเป็น Golden Retriever จะเป็นพันธุ์ที่เป็นมิตรกับคนเสียส่วนใหญ่
ครับ ครับ คือคือผมต้องแบ่งเป็นสองกรณีครับ
อืม
ในกรณีที่เราเป็นเจ้าของสุนัขผมต้องฝากเจ้าของสุนัขด้วยบางครั้งที่เรื่องที่เกิดเหตุชอบทะเลาะกันข้างบ้านที่มีปัญหากันประจำคือสุนัขที่บ้านเราเนี่ยไปอึ
ค่ะ ไปอุจจาระหน้าบ้านคนอื่นเขา
ไปเออหน้าบ้านคนอื่นแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาทะเลาะผมเห็นมาหลายบ้านนะฮะทะเลาะกันไม่มองหน้ากันแล้วก็ถึงขั้นต่อว่ากันทำร้ายร่างกายกันก็เพราะเหตุนี้ก็เยอะ
อืม ค่ะ อืมๆ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงสุนัขต้องยอมรับอย่างว่าเราต้องต้องควบคุมเขาให้ดีต้องขังเขาให้ดีอย่าปล่อยให้หลุดและนี่คือต้องต้องบอกว่าทางฝั่งเจ้าของสุนัขก็ก็มีส่วนประมาทส่วนหนึ่งในการที่ปล่อยให้สุนัขหลุดเข้ามาแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าคนที่อยู่ข้างบ้านนั้นจะมีสิทธิ์ในการทำร้ายแล้วฆ่าสุนัขของคนอื่นเพราะการกระทำตรงนั้นเนี่ยผมมองเลยครับว่าเป็นการกระทำความผิดทางอาญาในข้อหาทำให้เสียทรัพย์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อื
ในกรณีทำร้ายสุนัขเขาเสียชีวิตเนี่ย
ม ค่ะ
มีโทษจำคุกนะครับที่เห็นผมอ่านข่าวดูว่าเรียกร้องให้ประเทศไทยออกกฎหมายเกี่ยวกับคุ้มครองสัตว์ไม่ต้องคุ้มครองสัตว์ครับแค่
อืม
คนทำให้ทรัพย์เขาเสียหายโทษเนี่ยมีโทษจำคุกสามปีปรับไม่เกิน
ค่ะ
หกพัน บาท
อืม กฎหมายมันครอบคลุมอยู่แล้ว
กฎหมายครอบคลุมอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าไปทำร้ายเนี่ยในกรณีสัตว์ที่เป็นทางสัตว์สัตว์ทางด้านกสิกรรมอย่างเช่น
คือเขาเลี้ยงไว้เพื่อขายเหรอคะอืมๆ
ช้างม้าโคกระบือกสิกรรมพวกสัตว์เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรเนี่ย
อ๋อ อย่างพวกควาย
โทษจำคุกห้าปีนะฮะช้างม้างัวควายพวกนี้เนี่ยโทษจำคุกถึงห้าปีท่านต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าในกรณีอย่างนี้ไม่จบหรอกครับการที่ท่านไปแจ้งความไว้พนักงานสอบสวนก็จะต้องมีหน้าที่ในการสรุปสำนวนแล้วดูว่าทางผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหานั้นยอมรับสารภาพไหม
อืม ๆ ๆ อืม ค่ะ อืม
ถ้ายอมรับสารภาพเขาต้องสรุปสำนวนส่งให้พนักงานอัยการ
ค่ะ
พนักงานก็อัยการก็จะสั่งฟ้อง
อื
นะครับสั่งฟ้องเสร็จปุ๊บ
ม ค่ะ
เข้าไปรับสารภาพที่ศาลโอเคอาจจะมีเหตุเป็นไปได้ที่ทำไมครับจะศาลได้จะกรุณาในการที่จะพิพากษาลงโทษจำคุกแต่ให้รอลงอาญา
อืม ค่ะ อืม นะ อันนี้ต้องว่ากันไปเพราะว่าจริง
อันอันนี้
ๆ แล้วกฎหมายมีอยู่แล้วมีคุ้มครองสัตว์แล้ว
กฎหมายมีครับ
เพราะว่าสัตว์เหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งของของเจ้าของของเขาคุณทำให้เสียหาย
ครับ
ก็อาจจะถูกฟ้องดำเนินคดี มี มีถึงขั้นติดคุกด้วย
อันอันนี้โทษโทษทางอาญาครับแต่โทษนี้ตรงนี้เป็นเรียกว่าความผิดอันความอันยอมความได้
อืม อ๋อ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าทางเจ้าของสุนัขยอมความเมื่อไหร่ก็จบ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าส่งโนติสที่ว่าจะเรียกค่าเสียหายสามแสน
ค่ะ
ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าก็ก็คงปล่อยให้ทาง ผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาในคดี
ค่ะ
ทำให้เสียทรัพย์เนี่ย
อืม
ก็คงต้องฟ้องมานะครับไม่ใช่อยู่ๆส่งโนติสมาแล้ว
อืมแต่ ค่ะ
จะดำเนินการจะบังคับเงินได้เพราะผมดูทีท่าแล้วดูเหมือนว่ายังไม่ได้มีการฟ้อง
อืมอืม ใช่ถึง
เป็นการส่ง
ถึงแม้ว่าจะยื่นมา สามแสน ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ สามแสน เพราะอย่างที่เราบอกไป มันต้องดูตามข้อเท็จจริง การรักษาพยาบาลเสียค่ารักษาพยาบาลแค่ไหน
ถูกต้อง หนึ่งต้องต้องพิสูจน์ผมยังถามผมยังเดาอยู่ในใจว่า
อืม ค่ะ
สุดท้ายกล้าเบิกความหรือเปล่าเพราะถ้าเบิกความไปแล้วไม่เป็นความจริงจะมีความผิดฐานเบิกความเท็จอันนี้โทษจำคุกห้าปีถึงสิบปีเลย
อืม อืม ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราหยุดตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้เราค่อยมาพูดคุยกัน
ครับครับ
แต่ว่าตอนนี้มีสายจากทางบ้านมาแล้วนะคะ คุณพัฒน์ค่ะ ปรึกษาเรื่องของประกันชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญครับคุณพัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เอ่อพอดีจะปรึกษานิดนึงนะคะพอดีเอ่อพ่อเป็นทหารนะคะ
ค่ะ
แล้วแล้วทีนี้ก็เสียชีวิตเกิดขึ้นก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตเกิดขึ้นนี่ก็คือพ่อได้ทำประกันกับสหกรณ์นะคะของทหารนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอพ่อเสียชีวิตลงไปเขาก็เลยบอกว่าเออก็คือประกันที่ทำนี่ก็คือมันไม่ได้อะค่ะ แล้วแล้วแล้วในในกรณีที่ว่าทำไม่ได้เนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าพ่อเป็นเป็นเหมือนกับโรคที่ที่เขาต้องห้ามอะค่ะ
อืม
ครับ
แล้วทีนี้ทางทางทางตัวประกันที่ที่ทหารด้วยกันที่ทำอะค่ะก็เขาก็บอกว่าก็คือมันเป็นคือตอนที่พ่อเสียนี่ก็คือว่าหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคเฉียบพลันนะคะ
อืม อื
ครับ
ม
อืมก็คือเป็นเป็นปอดเฉียบพลันนะคะแต่ทีนี้ในในสหกรณ์แล้วก็ตัวประกันนะคะก็คือเขาบอกว่าเขาไม่รับรองตัวตัวนี้อะค่ะ
ค่ะ อืมอืม
โอเค
อ๋อค่ะ
ก็เลยก็เลยตอนนี้ก็กำลังยื่นเรื่อง
อืมอืม
ที่กรมอะไรนะคะของ
ของทหารเหรอคะ
ค่ะใช่แต่ทีนี้ก็คือว่าเขาเขาไม่ฟังอะไรอะค่ะเขาก็บอกว่าเออแบบเหมือนกับเคสนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม จะไม่ได้ อืม
แล้ว
ครับ
อืมอืม
ทีนี้ก็คือทุกทุกคนก็คือยอมรับว่าถ้าเกิดว่าในเมื่อประกันเขาไม่ยอมก็คือเราเราจะต้องยินดีจ่ายจ่ายเงินตัวนี้ค่ะที่ทำประกันกับสหกรณ์เนี่ยก็คือคืนหมดเลย
อืม
ค่ะตอนนี้ก็คือว่าเราเราต้องมาแบกรับภาระหนี้อะค่ะที่เกิดจากการกู้ของพ่ออะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก็เลยอยากจะปรึกษาว่าเอ๊ะตรงนี้มีทางแก้ไขหรือมีข้อแนะนำยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ค่ะค่ะ
ครับ ต้องต้องแบ่งเป็นสองประเด็นก่อนนะผมผมฟังแล้วผมงงนะครับคุณพัฒน์ครับประเด็นที่หนึ่งคือโอเค ว่าประกันคุ้มครองหรือไม่นะนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาไล่ที่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่าคุณต้องไปรับภาระหนี้ของคุณพ่อเนี่ยผมก็ยังข้องใจว่าทำไมต้องไปรับภาระหนี้นะครับเรา
ค่ะ
อืม
มาพูดประเด็นที่หนึ่งก่อนประกันคุ้มครองหรือไม่ก่อนนะครับ ไอ้ประเด็นที่ว่าประกันคุ้มครองหรือไม่เนี่ยผมสงสัยว่าอันดับแรกไปดูกรมธรรม์ก่อนเลยครับบางครั้งเชื่อเจ้าหน้าที่ประกันไม่ได้ครับเพราะบริษัทประกันเนี่ยผมต้องเรียนงี้
ค่ะ
เขาจะมีสองลักษณะ
ค่ะ
ค่ะ
ลักษณะที่หนึ่งตอนชวนคุณซื้อประกันคุ้มครองแทบทุกอย่างพูดอะคุ้มครองแทบ
ค่ะ
อืมอืม
ทุกอย่าง แต่พอคุณซื้อประกันเขาเสร็จแล้วเวลาคุณจะเคลม
ค่ะ
หลักการของบริษัทประกันภัยนะครับเป็น วัฒนธรรมหรือวิธีการของเขาเลยคือปฏิเสธไว้ก่อนดึงไว้ก่อนยาวไว้ก่อน
ค่ะ
อืม
ยิ่งนานเท่าไหร่
ค่ะ
ผู้รับผลประโยชน์ก็จะมีความรู้สึกเบื่อพอเบื่อปุ๊บ
อืม
ค่ะ
ตัวเลขเท่าไหร่ก็ยอมรับนี่เป็น pattern ครับเป็นเทคนิคคุณสังเกตคดีรถชนเนี่ยเขาจะทำอย่างนี้หมด
อืม ค่ะ อืม ๆๆค่ะ
ดึงไว้ก่อนปฏิเสธไว้ก่อนสุดท้ายจ่ายช้าที่สุดอ่ะอันดับแรกคุณต้องไปดูก่อนว่าในกรมธรรม์เนี่ยเขียนว่าคุ้มครองในกรณีใดบ้างแล้วยกเว้นกรณีใดบ้าง
อืม
แต่โทษนะคะอันนี้อันนี้อันนี้ขอขอแจ้งนิดนึงอะค่ะก็คือไอ้ตัวของกรมธรรม์นะคะทางสหกรณ์บอกว่าส่งมาให้ในค่ายแล้วอะไรเงี้ยแต่ทีนี้คือในค่ายทุกคนไม่มีไม่มีกรมธรรม์ตัวนี้เลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็เลยไม่
แล้วก็
ก็
เห็น
สหกรณ์ก็ปฏิเสธเลยอย่างเดียวว่าก็คือส่งมาให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆๆ ค่ะ
ถ้าส่งมาให้แล้วขออย่างน้อยๆเนี่ยติดต่อไปที่บริษัทประกันได้ครับนะครับขอสำเนา
ประกันก็บอกส่งมาให้แล้วอะค่ะก็เลยเราเราเป็นลูกเราก็เลยไม่ไม่รู้จะเชื่อใครดีทั้งทั้งสหกรณ์ก็คือปฏิเสธอย่างเดียวเลย
เขา ไม่เป็นไรเอาส่ง ส่งแล้วก็หายได้ครับอย่างนี้ส่งแล้วก็หายได้ครับไปแจ้งความว่าเอกสาร
ค่ะ
ค่ะ
หายแล้วทำหนังสือไปบริษัทประกันดังกล่าวครับ
อืม
ขอสำเนาเพราะทุกอย่างต้องมีสำเนาครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่
กรมธรรม์ประกันภัยดังกล่าว
อืม
นะครับถ้าไม่ให้ไปที่กรมการประกันภัยครับอยู่ที่สนามบินน้ำนะครับในแต่ละจังหวัดจะมีหน่วยงานครับแล้วกรมกรมการประกันภัยของกระทรวงพาณิชย์เขาจะมีแทบทุกจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไปติดต่อเลยครับถ้าบริษัทประกันภัยงอแงขึ้นมาเมื่อไหร่ติดต่อกรมการประกันภัยเพราะอาจจะถึง
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ
ค่ะ
ขั้นเพิกถอนใบอนุญาตครับพวกนี้กลัวครับ
อืม นะคะก็คือไป
ค่ะ
ส ขอสำเนามาใหม่
แต่
ไปขอสำเนามาใหม่แล้วผมเรียน
อืม
ค่ะ
นี้ฮะในกรณีที่หนึ่งต้องดูก่อนคุ้มครองหรือไม่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุ้มครองปุ๊บอ่าแล้วก็ไปตาม process ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายไปกรมการประกันภัยเขาจ่ายครับอันที่สองถ้าสมมุติไม่คุ้มครองในกรณีไม่คุ้มครอง
ค่ะ อืม
ยังไม่หมดความหวังนะฮะยังไม่หมดความหวังท่านสามารถไปที่กรมการประกันภัยเรียกให้บริษัทประกันเนี่ยเข้ามาคุย
ค่ะ
อืม
หลายหลายเคสเกิด
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นครับในกรมธรรม์ไม่คุ้มครอง
อืม
แต่บริษัทประกันภัยเหล่านี้เขาต้องการทำ
ค่ะ
ซี เอส อาร์ แล้วทำ พี อาร์ ครับ
อืม ๆ
เขาก็จะออกมาโอเคถึงแม้ไม่คุ้มครองแต่ยอมจ่ายอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ยังมีเคสหนึ่งเคสในเรื่องของประกันภัยทางทะเลที่ผมเล่าให้คุณฟังแต่ผมไม่บอกชื่อบริษัทแล้วกัน
ค่ะ
ในวงเงินไม่ได้คุ้มครองเลยครับความเสียหายเกิดขึ้นสองล้าน
ค่ะ
แต่บริษัทประกันภัยยอมจ่ายให้สามแสนครับ
ค่ะ
อ๋อ นะคะ
ทั้งทั้งที่กรมธรรม์ไม่คุ้มครองแต่เนื่องจากว่า
อืม
เขาต้องการเอานี้ไปโฆษณาเป็น
ค่ะ
ซี เอส อาร์ถ้าเห็นสังเกตนะเวลาจ่ายใครปุ๊บจะต้องมีการถ่ายภาพออกสื่อ
อืม ค่ะ
นั่นเป็นเป็นวิธีการทางการค้านั่นคืออันดับแรกไปเช็คก่อนคุ้มครองหรือไม่
อืม
ค่ะแต่ตอนนี้โทษนะคะแต่ตอนนี้เขาจ่ายเบี้ยเบี้ยประกันคืนมาแล้วอะค่ะที่พ่อจ่ายไปอะค่ะแล้ว
นะครับ
อืม
ทีนี้คือทางสหกรณ์ก็อายัดเงินตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเพราะพ่อพ่อพ่อเพิ่งทำก่อนจะเสียชีวิตได้ประมาณสามสี่เดือนนี้
อ๋อก็คือ
อื
ค่ะ
ไม่ไม่
มๆ ๆ
ค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับคุณยังไงคุณก็ไปเช็คอย่างที่ผมบอกสมมุติว่าเขาคุ้มครอง
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับคุณก็ไปเคลมตามนั้นเพราะมันอาจจะมีบางกรณีครับ
ค่ะ
บริษัทประกันภัยก็ไม่ธรรมดาฮะ
ค่ะ
ผมไม่ใช่ว่าต่อว่าเขานะแต่บางทีก็
อืมอืม
ค่ะ
ไม่ธรรมดาเขาอาศัยวิธีการคืนเบี้ยทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
อืมอืม
ตามกรมธรรม์เขาจ่ายคุ้มกว่าไงฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไป
คือเช็คอีกรอบ
เรียนเรียน
เช็คก่อน
หนึ่งอืม
ถามนิดนึงนะคะว่าเออไอตัวของตัวประกันภัยนี่เขาสามารถที่จะไปเอาใบ โอ พี ดี ที่โรงพยาบาลได้เลยโดยที่เราไม่ยินยอมได้เลยไหมคะหรือว่ายังไง
เออปกติจะไม่ได้ครับปกติก็ต้องเป็นเรื่องอันนี้เป็นเรื่องของมันไม่ใช่ข้อมูลสาธารณะฮะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลและเป็นเรื่องของผู้รับผลประโยชน์เนี่ยจะต้องไปเตรียมหลักฐานในการที่จะไปเคลม
อืม ค่ะ อืม
แล้วบริษัทประกันก็จะปฏิเสธกลับมาว่าเคลมได้หรือไม่ไม่ใช่บริษัทประกันเขาไปเอาเอกสารเองเลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะเราต้องเป็นคนเอาไปให้
เราต้องไปยื่นว่าเราเคลมได้ไม่
อืม
อ๋อเขา
ได้อย่างเช่น
ค่ะ
เขาไปเอาเลยอะค่ะในในเคสของหนูอะค่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบว่าวิธีการเขา
อืม
ไปเอากับแพทย์เลยแล้วแพทย์ก็ให้ไปด้วยอะค่ะ
ทำยังไง
ค่ะ
อันนี้อันนี้ผมว่าต้องคุณต้องไปเช็ครายละเอียดนะครับซึ่งความเป็นจริงในทางปฏิบัติเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ
บริษัทประกันเขา